สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับผม ก่อนเข้าเรื่องนะครับขอเท้าความก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มาถ่ายช้างนะครับ คลิปนี้จะมาถ่าย ในเรื่องความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับไม้มงคลนะครับผม ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับไม้มงคลนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับผมที่ทำการตัดเมื่อกี้นะครับผม ต้นขนุนนะครับผม พอดี ก็ผมก็เชื่อนะครับว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเล่าให้ฟังว่า ถ้าผู้ใดได้ครอบครองกาฝากต้นขนุนเนี่ยเขามีความเชื่อว่า จะเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับเกิดเมตตามหานิยมนะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะเราก็ไม่บังคับใครถ้าใครไม่เชื่อนะครับผม และผมก็ได้ไปหาข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่าพระคุ้มครองนะครับผม ไปหาข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ กาฝากต้นขนุนนะครับผม ถ้าใครอยากทราบข้อมูลหรือรายละเอียดเนี่ยก็คือแนะนำนะครับผมไปดูที่เว็บไซต์ของพระคุ้มครองนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเครดิตด้วยนะครับผมความรู้นะครับผม พอดีกาฝากเยอะนะครับผมก็เลยต้องตัดลงนะครับผมเพื่อรักษาต้นขนุนนี้ไว้นะครับผม ก็คือกลัวมันจะตายก่อนนะครับผมเหมือนต้นเนี้ย ขนุนต้นเนี้ย คือผุแล้วนะครับผม คือแบบว่าก็คงไม่รอดนะครับดูแล้ว แต่ไม่รู้ว่าปีไหนแค่นั้นเองว่าจะล้ม นี่ครับ คือกาฝากกินจน มันแบบว่าสารอาหารไปเลี้ยงต้นไม่ได้นะครับผม ก็คือต้องล้มแน่นอนเพราะมันผุลงแล้ว วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับเกี่ยวกับความเชื่อนะครับผมที่หลายๆคน เชื่อว่า กาฝากต้นขนุนนะครับ เป็น พืชแบบไม้มงคลนะครับผม เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับผมการค้าการขายนะครับเนี่ย มันก็เป็นกิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับผม นี่นะครับ กาฝาก ผมก็ได้ทำการ ตัดแต่งไว้แล้วแหละในบางส่วนนะครับผม อันนี้ก็ใช่ นี่นะครับ ที่ผมตัด คือจะแต่งอีกสักหน่อยนะผม คือที่ไม่ถ่ายให้ดูเนี่ยก็คืออยากจะพามาชมนะว่าคนที่นี่หรือไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับผมส่วนใหญ่จะมีความเชื่อนะครับว่า ไม้ขนุนที่มีกาฝากมาเกาะเนี่ยคือจะเป็นไม้มงคลนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็นี่ครับ คือจะสังเกตบางทีร้านค้าบางร้านนะครับ จะนำ กาฝากขนุนนะครับผม หรือกาฝากต้นคูณหรือดอกรักอะไรแบบนี้ครับผมไปไว้นะครับผม เพื่อให้เกิดแบบความสิริมงคลกับร้านนะครับผม หรือกับบ้านเรือนนะครับ ก็ยังไม่กล้าเอาทิ้งนะผม เดี๋ยวจะไปสอบถามคนแถวนี้ดูก่อนครับ ว่าใครต้องการก็จะแบ่งให้ เผื่อเขาอยากได้ไปติดบ้านนะครับเป็น สิริมงคลกับเขานะครับผม โอ้ ทั้งหมดนี่ก็กาฝากหมดเลยนะครับเนี่ย ที่ตัดลงเนี่ย ผมว่าจะเก็บไว้อยู่สัก กิ่งสองกิ่ง แต่เอากิ่งไม่ใหญ่หรอก เนี่ยจะเก็บกิ่งนี้ไว้เลยเนี่ย ของผมเนี่ย ที่ตัดไปละ โอ้มีกิ่งสวยๆอยู่นี่ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้ก็เม้นมาได้นะครับผม หรือจะให้ส่งให้ก็ได้ แต่ว่าค่าส่งท่านต้องออกเองนะครับผม เราก็ยินดีนะครับผม ของนี้ไม่มีหวงนะครับผม แบ่งได้แบ่งนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขออนุญาต ตัดจบไว้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันในช่วงที่ ไปหาพร้อมทรัพย์นะครับผม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ